สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK CAR ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ All-New Toyota Harrier กับภาพเรนเดอร์ที่เสมือนจริงมากที่สุด หลังจากการมีภาพเผยแพร่ของ All-New Toyota Harrier บนโลกออนไลน์ ก่อนเปิดตัวในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ ล่าสุดนักออกแบบอิสระเคนดาร่าในประเทศญี่ปุ่น เผยให้เราเห็นดีไซน์โดยอ้างอิงจากภาพที่ออกมาในเมื่อไม่กี่วันมานี้ทำให้กลายเป็นภาพเรนเดอร์ที่สมบูรณ์มากที่สุดและใกล้เคียงกับคันจริงมากที่สุดก็ว่าได้ Toyota Harrier รถยนต์ขนาด Mid-Size Crossover เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมอย่างมากและราคาแรงไม่เบา แม้ว่าโฉมปัจจุบันจะปรับ Minor Change มา สี่ ครั้งแล้ว และเสริมรุ่น จี อาร์ Sport เข้าไปในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา นับอายุตลาดจนที่เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นั้น ปัจจุบันก็ก้าวสู่ปีที่ แปด ของอายุโมเดลแล้ว แต่ทว่า รถยนต์รุ่นนี้มีภาพหลุดออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดผู้ใช้อินสตาแกรมนามว่า Submit สามแปดสามเจ็ด ได้เผยชุดวิดีโอทีเซอร์ของ Toyota All New Harrier ใหม่ จะถูกลบออกไปอย่างรวดเร็วนั้น แม้กระนั้น ยังมีผู้บันทึกหน้าตาของ All New Toyota Harrier ไว้ได้ แสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่ชัดเจนมากขึ้น บนตัวถัง เอส ยู วี ฝากระโปรงยาว ไฟหน้าทรงตัว L แสงคล้ายๆกับ Toyota Corolla Sport เสา A นั้นค่อนข้างแหลม และหลังคาด้านบนไม่ได้แบนราบเป็นแบบปกติ แต่จะลาดลงไปหาฝาท้ายที่ด้านหลัง ไฟท้ายเรียวบาง ลากยาวเชื่อมเข้าหากันทั้งสองด้าน ล้ออลูมิเนียมมันเหมือนกับล้อ Lexus แอล เอส ขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบหลายก้าน Harrier ใหม่ ซึ่งจะวางจำหน่ายครั้งนี้จะถูกขายพร้อมกับ Toyota ราฟ โฟร์ ใหม่ ซึ่งได้รับความประสบสำเร็จอย่างมากในตลาดภายในประเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย โดยจะใช้แพลตฟอร์มใหม่ Toyota New Global Architecture หรือ ที เอ็น จี เอ จะเป็นพื้นฐานของรถยนต์ Toyota รุ่นใหม่ๆ รวมถึง Harrier ด้วย แต่มาพร้อมระบบความปลอดภัยอย่าง Toyota Safety Sense สองจุดศูนย์ รวมทั้งระบบความปลอดภัยพื้นฐานเช่น Pre-Collision System ระบบความปลอดภัยที่เตือนก่อนการชน Lane Departure Warning with Steering Assist ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามรถคันข้างหน้า Auto High Beam Control ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และคาดการณ์ว่า All New Toyota Harrier ใหม่ จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Dynamic Force สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และระบบไฮบริด ที เอช เอส ทู ภายใต้มาตรฐานการทดสอบ เจ โอ ศูนย์แปด ให้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่ส สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร Toyota Harrier ใหม่ ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันยี่สิบ อาจจะเลื่อนการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการออกไป เนื่องจากเกิดปัญหาจากไวรัสโควิด สิบเก้า และขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ คาร์ สองห้าศูนย์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ